สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมเหรียญวัตถุมงคลของหลวงพ่อทอง สุทฺธสีโล ศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณปริสุทโธแห่งวัดบ้านไร่นะครับ เป็นกฐินเมตตาปีห้าเจ็ดนะครับ นี่ครับ มาพร้อมรอยจานคมๆเลยนะครับหลวงพ่อเมตตาจานให้ด้วยนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เลขรันนัมเบอร์ ต่อโค้ดทองนะครับ จัดสร้างเพียง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ด้านหลังเหรียญก็จานให้ด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมมากนะครับยุคต้นบนเขา แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับหลวงพ่อทอง สุทฺธสีโล คุ้มครองทุกๆท่านนะครับ